จานขออนุญาตถ่ายคลิปนะ สวยๆนะ นะครับมาดูอาจารย์เม่น มหาชัยนะครับ คว้าว่าวนะครับ ที่วัดพระศรีอาน เมื่อกี้น็อกไปรอบแล้วนะครับกลับมาฟื้นขึ้นมาอีกครับ ดูนะครับดูลีลา มาแล้ว ลงมาแล้วครับอาจารย์เม่นมหาชัยนะครับเล่นว่าวให้ วัดพระศรีอานนะครับ นะครับ ดูครับ เป็นยังไงครับ ตอนนี้ อาจารย์เม่นมหาชัยติดปากกระเป้าหนึ่งตัวแล้วครับหลุดไปแล้ว ครับกลับไปควงอีกรอบนะครับ กลับไปหาปากกระเป้านะครับ ติดแล้ว ติดแล้วนะครับหลุดอีกแล้ว ติดอยู่ ครับ หลุด เนี่ยครับคนสั่งการนะครับคนสั่งการ
หลุดอีกแล้ว
นี่เป็นมือลอกนะครับแล้วดูทีมงานของจุฬานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดท่านนะครับ ครับดูลีลาของอาจารย์นะครับ
บอกแกบอกให้ฝังหน้าเอาหมดเลยวันนี้
เขายังมีลูกนกหวีดอยู่ที่ หน้าอกนะครับแล้วเขาก็เวลาที่ติดแล้วเขาจะให้สัญญาณทีมงานนะครับลอก
ตบหัวสักทีหัวขมำไปเลย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปากกระเป้าลอกลงนะครับ เนี่ยครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเม่นมหาชัย ครับ
เหลือแปดนาที
นะครับเดี๋ยวเราไปดูทีมบางสแกบ้างนะครับ
ดูสิแปดนาทีใครจะเพียงพำบ้าง
นะครับมาดูทีมบางสแกบ้างนะครับ อันนี้เป็นพี่ฤทธิ์นะครับ พี่ฤทธิ์มือลอกนะครับ ดูลีลานะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หลุด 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 เบาเบาเบา
ตามรอย ตามไปเก็บไม่ตามไปเก็บไม่ตามไม่ทันแล้ว
นี่มือสนามหลวงนะครับ ที่มาสแกนนะครับ ห่างเยอะอาจารย์ อยู่หน้าแดนเลยแหละ <laughs> อันนี้เป็นทีมพิลิตนะครับ
กลัวเพราะอะไรเพราะว่ากลัวว่าอะไร รถเด็กเลย
ดูลีลานะครับ ดูลีลานะครับ มาแล้วครับ ชวบ ชวบ ไปนะครับ ดูนะครับดูนะครับ
เอาบางสแก เข้ากับเป้าตลาดปู
ดูนะครับดูนะครับ
เรียกเข้ากับตลาดปูมา
นะครับดูนะครับ พ้นแล้ว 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 พ้น พ้นแล้วนะครับ พ้นแล้วครับ ครับ
เหลือสี่นาที เก็บมันให้หมดในสองตัวน่ะ ถึงก็เลยรู้อ่ะไม่โดนเว้ย
โดนเหนียงอีกแล้วศูนย์การเรียนรู้
โดนกันอีกแล้ว อ่า
เหนียงเกี่ยวหัวแล้ว
โดนแล้ว อ่า
โอ
แล้วเอาหัวไปทิ่มเห้นียงของเขานี่
ย
เออ เหนียงก็เยอะ
รอดไหม
ให้เห็น
รอดไหม
เขายานตรงเตงตรงเตงก็ยังเออไปเข้าไอ้เหนียงเขาได้
เนี่ยครับ
อ๋อเมื่อกี้โอ้ย
ยังไง อ่า
หัวหักอีกแล
นี่นะครับ
อีกตัว้
ว
โอ้โห
แล้ว
ติดได้ไหม
นี่ครับ
แต่นนอยู่นั่นวิ่งไปดู ไม่ติดเหรอ ติดเหรอ ติดกระจกกบก็ได้สิ แม่นหัวหักอีกแล้ว แล้วพรุ่งนี้จะเหลือว่าวเล่นเหรอวะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เหลือสามนาที หมดหรือยังว่าหมดแล้วเหรอ
นะครับ อาวุธของจุฬานะครับ
ยกเลิกครับ เมื่อกี้ยกเลิก
ไม่ได้ไม่เสียยกเลิกนะครับ
แต่หัวหัก
ดูอาจารย์อาจารย์ปลด
ไม่เสีย
มันหลุดไปครับเมื่อกี้หลุด
เหนี่ยงนะครับ ติดจำปามาเต็มๆเลย
เอาวางสแกวางไง เออ ดูได้ดูสักที
เมื่อกี้แม่นไม่เสีย
กบก็ไม่ได้ได้แห้ว
ขึ้นต่อเลยป่ะอาจารย์ อ๋อ
ยังมีเวลาอีกสองนาทีกว่าๆ
น้าน้าจ่ายให้ผมหน่อย เอาคมนี้ออกก่อน
ผมเอาไปเอาไปนู่นป่ะ
เดี๋ยวเอาเอาที่นี้ออกก่อนเป็น
อีกสองนาทีมีค่านะครับ สองนาทีของท่านยังมีค่าอยู่
ไปถึงสายจุฬา
จะไปทันไหม
ครับผมถือไปให้อาจารย์
ขอบคุณครับไปนู่น
ใครไปส่งอ่ะ ผมเหรอ อ่าได้แล้วผูกผูก
วันอยู่รบกวนดี
แกตามลงไป
ผูก ผูก